ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะอาจารย์จะมีพูดนะครับ ไปตามนั้นนะครับ งวดที่แล้วนะครับมันแบบนี้เดี๋ยวจะเทียบเคียงให้นะ วันนี้ก็จะให้ชุดนี้นะครับ นะใครอยากได้ชุดเน้นคนละชุดนะครับอันนี้เป็นชุดรวมอันนี้ อาจารย์ไลฟ์ครั้งแรกนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือชุดนี้ถูกไหมครับอาจารย์ให้ทุกคนเทียบเคียงทุกคนสังเกตเลขท้ายเลข3ตัวเห็นไหม05 35 39พยายามจะสื่อให้ทุกคนจับประเด็นนะครับให้สังเกตว่ามันชนกับชุด นะไลฟ์สุดท้ายพยายามจะชี้ประเด็นให้นะครับว่ามันตรงกับชุดรวยนะเหมือนกันไปเอ่ย วันที่ไลฟ์โค้งสุดท้ายก็บอกให้สำหรับคนงบน้อยให้เล่น3หาง ให้เลขท้าย เห็นไหมครับ ถ้าคนจับประเด็นนะครับ3ตัวนี้ก็คือเลขบนถูกไหมครับบนออก2 3 5หลักร้อยผิดนะครับ ทุกทีนะครับหลักร้อยจะมาตัวที่2ที่3ตลอดนะตัวที่มันมาเดินดีตลอดก็คือเลข7นะครับ หลักร้อยของอาจารย์3ตัวมันมาเนี่ย1ตัวอาจารย์เอามา2มันยังหลุด หลักร้อยของอาจารย์งวดเมื่อกี้มันได้2ได้4ได้7หรือเอามา4กับ7นะครับเอา7มาใส่2ตัวไปออก2ตัว2ตัวแรกเนี่ยปกติ ปีหนึ่งเนี่ย นะครับปีหนึ่งมันจะมาอยู่สัก3งวดเท่านั้นนะครับตัวแรกนี่น้อยที่จะมาถึงไม่เอาแต่ตัวที่2ที่3เนี่ยจะเดินดีนะครับตัวที่2คือ4และ7ตัว7ตัวที่3เนี่ยนะมันจะมาตลอดเลยใครสังเกตเลขของอาจารย์หลักร้อยมันจะเข้ามันผิด ไม่ผิด หลัก10 2งวดหลักหน่วย2งวดตรงนั้นเดินตลอดเลยนะครับหลักร้อยเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่งวดที่จะเอาเมื่อกี้นะครับ ไม่มาแต่ยังดีนะได้2ตัวตรงอยู่นะครับประมาณนี้ นี้จะให้ดูไฟฟ้านะครับไฟฟ้ายังไม่ลงที่ไม่ยังให้ที่ไหนนะครับแม้แต่ในห้องไลน์ของอาจารย์ ห้องไลน์ของอาจารย์ ก็คือให้ล่างคือเป็นล่างนะครับล่างก็คือให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่โดยตรง ส่วนบน เดี๋ยวจะให้อีกทีเมื่อเขาเปิดนะครับอาจารย์แจ้งไว้ว่าน่าจะประมาณวันที่วันพุธที่แจ้งในห้องไลน์ นะอาจจะให้ก่อนนั้นนะครับอาจจะให้วันอังคารก็ได้เพราะวันพุธหน้าระบบก็น่าจะเปิดนะหรือไม่แน่พรุ่งนี้ อาจารย์เช็คดูเป็นบางที่ก่อนนะพรุ่งนี้น่าจะประมาณ11 โมง 11 โมงบางเว็บบางที่เขาเปิดเดี๋ยวก็อาจจะให้ เช็คระบบก่อนนะครับเพราะนั้นใครอยากไปเห็นก่อนนะให้รัฐบาลเพราะว่าอาจารย์ให้นี่จะไม่ได้วางสนุกสมาชิกนะครับ คือแล้วให้แล้วสามารถเล่นได้เล่นนะ ละอั้นก็เรื่องของเขาแล้วทีนี้นะก่อนหวยออกอั้นก็เรื่องของเขาใครซื้อไม่ได้ก็เรื่องของเขาเพราะว่าสมาชิก ได้เล่นได้จัดแล้วอาจารย์จะทำแบบนี้นะอาจารย์เล่นได้สมาชิกเล่นได้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับจะอั้นไม่อั้นก็ไม่สนใจแล้วนะครับใครจะมารอซื้อวันหวยออกหรือก่อนหวยออกวันสองวันนี่ก็ เป็นเรื่องของโชคของดวงของแต่ละบุคคลนะครับเพราะนั้นรัฐบาลไทยเนี่ยเราต้องวางแผนในการเล่นนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราออนไลน์ก็แล้วแต่เขาจะมีเป็นโปรแกรมระบบประมวลผลการแทงเข้ามาตัวไหนแทงเยอะตัวไหนมาเยอะตัวไหนหนัก คนเขียนโพยแบบใต้ดินบ้านเราเนี่ยเขาก็พึ่งพาระบบเหมือนกันเขาก็ต้องเช็คถูกต้องไหมครับตัวไหนมาแรงตัวไหนมาแรงตัวไหนน่าจะรับไม่รับมาเหมือนกันนั่นแหละนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือพวกที่เขียนนะครับขั้นตอนสุดท้ายเขาถึงไม่รับนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะให้ ซื้อทีละ step step ไปแบบนี้นะครับ อย่างทุกคนว่ามาอั้นมาอั้นหวยอาจารย์ออกตัวอั้นตลอดแต่ได้ตังค์ตลอดนะอาจารย์ได้ละเต็มตลอดนะครับตั้งแต่ ล่าง95งวดก่อนนะ อาจารย์ซื้อน้อยที่ไหนล่ะครับตัวละ500ไป5ที่7ที่ไม่ซื้อที่เดียวนะครับวิธีซื้อก็คือกระจายความเสี่ยงออกไป นะซื้อที่เดียว 3,500 นี่เป็นเงินเท่าไหร่นะโอ้เครดิตฟูเกิดไม่ได้ นะ ใจ อยู่ตะตุ่มนะลูก ใช่ไหมครับภาวะพะวงนะเพราะฉะนั้นเราเล่นหลายๆที่อันนี้สำหรับคนที่วางแผนซื้อเงินแสนนะต้องเล่นแบบนี้ถ้าใครจะซื้อ5 บาท10 บาทนี่เกินร้อยซื้อที่ไหนก็ได้นะครับอาจารย์ ไม่ได้ว่าแนะนำ คนที่วางแผนที่เป้าหมายเนาะถ้าเลขมันเดินมัน ปังนะน้ำขึ้นก็ให้รีบตักประมาณนี้ นะต่อไปนะครับรัฐบาลไทยนะ ยังไม่ได้ให้ที่ไหนนะครับในกลุ่มเฟซของตัวเองนะกลุ่มเลขเด็ดกรกสินก็ยังไม่ลงกลุ่มไหนๆก็ไม่ได้ลงแม้แต่ในห้องไลน์ไม่ได้ลงนะครับเพราะห้องไลน์อาจารย์คัดสรรให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องใส่ใจในชุดนี้นะแต่อาจเป็นแนวทางได้นะครับ อาจจะดูว่ามันตรงกับตัวเน้นของอาจารย์ไหมนะที่อาจารย์วงกลมให้เท่านั้นนะหรือใครมองออกนะเคยติดตาม ก็จะปิ้งในความคิดขึ้นมาอ๋อ <laughs> ทุกคนตามไทยนะครับประจำงวดวันที่30ธันวาคม64นะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ให้ก่อนเลยนะครับอันนี้คือใบฟ้านะใบฟ้าที่แล้วนะครับก็ให้ดูแล้วมันมาตรงๆนะชุดบน ทำไมเบอร์แล้วว่าจะให้ นี่คือใบฟ้านะครับ ของอาจารย์เองนะยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนอ่ะชอบไหม กันตัวเด่น2ตัว จริงๆนะงวดนี้นะอยากฟันตัวเดียวขาดนะครับกันเพราะว่ามันมีบนมีล่างแต่งวดเมื่อกี้มันมาตัวเดียวนะครับมันมา3มาทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวจะสรุปให้วันศุกร์อีกทีหนึ่ง ชุดของกรกาฬสินธุ์นะครับเทียบชนกับ ชุดนี้ใบฟ้า นะเก็บไว้นะครับ <laughs> ไม่ใช่เก็บไว้รอวันหวยออกว่าอันนะดูว่าชอบตัวไหน ไปหาซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าอาจารย์ไม่บอกบนบอกล่างชุดนี้ นั่นแหละนะครับถามเลยนะไม่มีตัวอันเนาะ ใบฟ้านี่ก็ถือว่า3ตัวแตกบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนก็ไม่ได้เอามาเป็นชื่อกรกาฬสินธุ์เพราะมันจะขัด เพราะว่าสมาชิกคนที่ตามเขาก็ถามว่าอาจารย์เขาเรียกอาจารย์ไปลงว่ามันชื่อ เฟซคนละอันนะครับแต่ว่าชื่อจริงจริงๆเนี่ยใครที่เคยโอนตัง ค่าครูค่าดูดวงค่าน้ำชาให้อาจารย์ก็จะรู้อ๋อ มันจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษในใบฟ้าชื่อของอาจารย์ชื่อจริงๆเนี่ยนะถึงจะรู้อ๋อนั่นแหละนะครับ นะประมาณนี้เพราะชื่อนี้คงไม่มีปลอมนะครับใบฟ้าหนึ่งคงไม่มีปลอมเพราะมีทำโลโก้ทำตาประทับทำอะไรเรียบร้อย นะวางแผนมานานตั้งแต่ปี661นะครับใบฟ้าทำปี61นะประมาณนี้นะครับ เห็นกันแล้วเนาะนะ ประมาณ วันศุกร์ที่24เนี่ย น่าจะเปิดหมดแล้วเนาะเดี๋ยวอาจารย์ จะปล่อยเต็มทั้งหมดให้เทียบเคียงนะครับ แต่ว่าจะปล่อยในห้องไลน์นะใครอยากได้ก็ทัก inbox เพจหรือไปตามไลน์ที่อาจารย์บอกนะครับพรุ่งนี้21น่าจะให้ชุดบน นะชุดบนเพราะว่า มันที่เดินอ่ะมันมาด้วยกันทั้งหมดนะครับชุด ก่อนมันได้3กับ5ที่อาจารย์มาให้เป็นเด่น3อีกชุดหนึ่งมันเป็น3กับ0ที่อาจารย์ให้0กับ3นะอีกชุดนะมันเดินทุกสูตรนะครับ มันเดินทุกสูตรเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ ในเพจน่าจะประมาณ วันศุกร์เนาะ24นะน่าจะเปิด แทงเต็มระบบแล้วล่ะ24เนี่ยแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบออนไลน์หรือระบบไหนๆก็แล้วแต่สามารถเล่นได้ จัดเลยได้เลยนะครับถ้าใครอยากได้จัดแน่ๆน่าจะประมาณ22ไม่เกิน22และพรุ่งนี้น่าจะมี เปิด เป็นบางเว็บบางส่วนนะครับ21 22นอกนั้นก็ประมาณ24 25น่าเป็น24เพราะว่าเดือนนี้มันออกวันที่30น่าเป็น24นะครับ24อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนนะตำราวก็ให้ไปแล้วนะ ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับเจอกันใหม่นะครับหาเงินปีใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง สวัสดีครับ